สวัสดีครับ Slash นะครับเจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค เรายังอยู่กันที่ Crosscraft เนาะซึ่ง คลิปนี้คิดว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นซองใหม่ นะครับ ก็ ถ้างั้นเราก็มาเล่น deck อะไรสนุกๆกันดีกว่านะครับ deck นี้ผมคิดว่าหลังจากที่ restrict อะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมว่ามันเก่ง ค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็แถมยังเล่นเล่นสนุกดีด้วยก็เลยอ่ะเอามาฝากกันนะครับ deck นี้คือ Ramp Imagination ครับผม ซึ่ง เรามาเล่นยังไงครับ ก็ตามชื่อ deck เลยเนาะเราพยายาม ramp นะครับ ramp ให้ถึง 7 mana นะครับ หลังจากนั้นเราก็เล่น deck แล้วก็เล่นการ์ด Imagination Realize ครับผม ก็คือจั่วการ์ด3ใบ และ cost ของการ์ดที่จั่วมาจะเป็น0ทั้งหมดครับ แล้วเราก็ มาเลยก็พวกการ์ด ใหญ่ๆ เก่งๆ ก็มาหมดเลยครับครับผมมีอะไรบ้างครับไลโอบาฮามุต Draconic Mercenary Orgite Worm Augite Wyrm Frost Golem Orb Cancer Infiniflame อะไรพวกนี้ นี่ผมแอบใส่ Mystic King มาด้วยนะครับ เพื่อความฮานะครับครับผมนี่มี Forte ด้วยนะครับ ก็แอบอยากจะได้ว่าอะไรอ่ะ แอบอยากจะได้ว่าให้มันเป็นอะไรที่ สามารถที่จะปิดเกมได้เลยอะไรประมาณนี้ บางที Infiniflame Augite Worm Forte อะไรประมาณนี้มันก็ช่วยปิดเกมได้อยู่ครับผม ซึ่งในตัว deck เนี่ย นอกก็จะมีของ ramp ก็คือ Ignis Drakewood Zilong Oracle ใช่ไหมครับ ก็คือจะมีแค่นี้แหละ Oracle Zilong Drakewood เนี่ยที่เราแบบไม่อยากได้จริง ๆ อะไรเงี้ย Ignis ก็ยังพอได้นะครับ ก็ นั่นแหละแต่ถ้าได้ Imagination มาอีกก็เออสวยเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เนี่ยแหละมันตัว deck มันก็ ประมาณนี้ครับผมก็แน่นอนว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ อาจจะเน้น RNG เน้น High Low พอสมควรนะครับ ก็ถ้าไอ้นี่ไม่ขึ้นก็เล่นไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง hard mulligan หามันนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนละกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยว ลองมาดูกันเลยละกันครับ มาเลยลุย Shadow
海越え山越え屍越えて。
ก็แน่นอนว่าหา ramp นะครับ
我
จ้ะ
に代わるを誉れと思え。
เรียกอะไรวะบูลเล่นอะไรอ่ะ อือฮึ
禁断の魅惑をあなたに。
Festive แล้วมั้งImagination มาแล้ว เหลือแต่ Ramp ครับ อือฮึ ตาหน้าเล่นได้นะ อันเนี้ย
無粋はよせよせ。
นี่ไง อืม
宴としようや。
อือฮึ
覆い尽くせ。
อือฮึ <laughs> ไร้สาระดิ ได้ฮีลนิดหน่อย จากซีลองเนาะ
ボックス
อ๋อ เด็กขุดคังเงะ
ここは有限。わらわの縄張り。目障り。
いいのですよ。
眠れる竜は忌々しい。
หวังว่าจะได้เล่น Imagination บ้างแหละ <laughs> กินมาคอลโซคัมปัต ฟาด
尾びれに触るわ。
ไป
ドラゴンシップ出航だ。俺とこいつの筒が吠える。
มา เธอหน้า ได้เล่นสักที คอมโบ
極めよ
แม็กซิมัส อ๋อ แม็กซิมัสมันลากคังไง เออ คงจะเทรดเลยอ่ะ
大切な友達。
โอ้โห น่าเกลียดจัง มันเตรียมแล้ว มันเตรียมแล้ว เทิร์นหน้า มันเตรียมแล้วอ๋อ
良きかな、良きかな。
11 damage แรลลี่ก็น่าจะครบแล้ว
クルー大募集。
ครบแล้วแหละ
全部戯れ。
อ๋อฮะ
極限の戦を見せてやる。
ปั๊มอีโวเนาะ ตาหน้าก็เอาให้เต็มที่ มาไหนลองดูกัน มาครับ
実験は成功だね。
鍛え直すか。
นี่ละกัน โววอร์ดซะหน่อย อ๋อฮะ สองตัว แล้วก็อีโว
結びの時、結びの時。
うつつもしまい。
เขาอีโวกี่ครั้งอะเนี่ย
叫べばそこに境なし。
ไม่แน่ใจว่ะ อีโว5ว่ะ ไม่ไหม ไม่ได้ไหม
良きかな、良きかな。
ก็ ตาย จีจี มีอะไรโอเคจบ
お上手やね。
<laughs> คิงนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่า ก็ช่วยเพิ่มตัวใหญ่เรา เพราะว่านอกจาก เนี่ย นอกจากไอ้พวกเนี้ย ก็เป็นตัวใหญ่หมดเลยนะครับ
ゆいのハートが火を吹くぜ。
神はいない。私が救う。
โอ้ย ไปเลย <laughs> จริงๆ
貪欲、
อ๋อฮะ
私を求めて書き込む。
ออฟแล้วกัน ออฟหา Imagine นะ อือฮึ Ignis แล้วก็กัปตันไป น่าสนใจ <laughs> เอจิ
人の子よ、
โอ้ ว้าว
しるべを生かせ。
เป็น Ramp Heal เหรอเนี่ย น่าสนใจนะเนี่ย
ドラゴンシップ出航だ。
ผมก็ยังไม่เจอ Imagine สักที
俺とこいつの筒が吠える。冒険はこうでなきゃ。
試練は進むわ。
信じているぞ。
หายหมดใช่ไหม ใช่
クルーも大募集。
轟け、天上の果てまでも。
オラオラ、負けんな。
弱きはその上を行く。恐れるに足らん。
ไอโอก็ได้ ยังไม่มาอีกเหรอวะ เกินไปหน่อยละ จะครึ่งเด็กละ
ここは幽霊。
โกโกวา
わらわの縄張り。
行くぜ。
目障り私を超えるか。
輝け。
救済を受け入れよ。眠れる竜は起こすなと言った。
โอ้ย เบื่อ
ここは幽霊。わらわの縄張り。目障り、尾びれに触るわ。
ハッピーにキラキラに。
眠れる竜は起こすなと言った。
อ่ะ จัว
海図に爪痕を書き込もうぜ。
โอ้
すがるものなどない。
俺とこいつの筒が吠える。
เอางี้เลย
尾びれに触るわ。
อือฮึ ก็ยังไม่มีก็ยังไม่มาโอ้ย หัวจะปวด
ここは夕日。わらわの縄張り。目障り。
ハロー。
眠れる竜は起こすなと言った。いまいましい。貪欲、私を求めて書き込む。ここは夕日。
อือฮึ
わらわの縄張り。目障り。この煉獄に刃で救いを。甘く触れる。
輝け。
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
眠れる竜は起こすなと言った。
<laughs> อ้าว top deck ได้ไหม
行くぞ。
なんだと。
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
触るわ。
<laughs>
では。
โอ้ย
貪欲、
จะโดนยิงตายแล้ว
私を求めて書き込む。今、天の刃を掲げん。
<laughs>
負け負けとか。
ไม่อยากจะพูดเลย
五色絢爛、万花の鳳凰。鳳凰様と呼ぶがいいです。
หา Imagine ตาที่แล้วไม่มาตานี้จะมาไหม ไม่รู้แล้วนะ <laughs>
悪しきよ、燃えよ、
อะไรเนี่ย
正されよ。
僕の夢、
อ๋อเป็นแรมดาบ
騎士の道。
เข้าใจละ อ่ะ มาสักที มาได้สักทีนะมึง
悪しきよ、燃えよ、正されよ。
こ
ここは有限。わらわの縄張り。目障り。良き道を。
この地に浄化を。
ได้ใบนี้นี่ไม่โอเคนะเนี่ย เพราะว่าทำ
眠れる竜は起こすなし。
ให้มือเราเต็มอ่ะ
良き道を。
แล้วตาหน้าก็คือเราจะได้ ผลประโยชน์แค่ใบเดียว น่าเกลียด
ここは有限。わらわの縄張り。
แม่งเอ้ยไลโอเว้ยมันก็จะต้องขึ้นมาตอนนี้เลย
僕、叶
น่าเกลียดชิบหาย
えるよ。この地に浄化を。
ตาหน้าเดี๋ยวมาแล้วไอ้
眠れる竜は起こすなと言った。この場に雑魚は不要。
ฟุยโย
尾びれに触るわ。
เฮ้ย
覆い尽くせ。覆い尽くせ。
目障りじゃ。
อย่าให้กูพูดเลยว่ะ เอามา
実験は成功だね。
ได้เล่น2ใบ
神王を潰せ。覆い隠せ。
もっと敬うべきですわ。
虚栄虚無、
ここは有限。
いずれ底つく。
わらわの縄張り。
มา ไอ้นั่นป่ะ LSC ป่ะ LSC ต้อง Evo อ่ะถึงจะฆ่าบุซซี่นี่ได้อ่ะ พุซซี่ บุซซี่ ตาหน้าก็อีก10 damage นะอ๋อไอ้นี่เหรอ ไม่รู้แฮะ
もっと敬うべきですわ。
尾びれに触るわ。
試練は進むのだ。
อือฮึ มีอะไรอีกไหม
剣
เฮ้ย
上からずとも。
เอาอะไรยัดเข้าไป deck Commander เหรอนะ deck อะไรของเขาอะ <laughs> ไม่รู้ ไป
稼ぎ時だ。
ギャオー。だとしても。
ก็15 damage 15 damage ได้เลยนะ ถ้ามีตัวให้ตี
必勝上昇、俺の戦だ。竜のうずき、すべてを食らう。勝利を目指して。
ギャオー。偉大にして優雅。
守るだけが能と思うな。
อ๋อ นี่ไล่หนึ่งใช่ไหม
神王を潰せ、覆い隠せ。
偉大にして優雅。
虚栄虚無、いずれ底つく。俺が倒れては。
อือฮึ <coughs>
闇が世界を覆う。
LSC ค่ายนี่ไม่ได้อะขาด1 damage อะ แล้ว
見事です。
โอเค <laughs> บุซี่
さすが私です。えっへん。
เอ๊ะ โอเค ผมขอถอนคำพูดที่ผมบอกว่า เอ้ย ที่ผมบอกว่ามันดูเก่งมากจริงๆ ก็อาจจะเป็นที่ list หรืออะไร แต่ผมว่าไม่ใช่ ผมว่า ไม่รู้แฮะ คือ ดูเกมวิทอ่ะมันให้เป็น tier 2นะ แต่ว่ามันเล่นผสม discard ซึ่งเอาจริงผมคิดว่า ถ้าดวงมันมาหน่อยอ่ะมันเล่นได้ แต่ว่านี่คือ อย่างไอ้ตาที่ Imagine ไม่ยอมขึ้นเลยก็คุณก็เห็นกันอยู่ว่าอะไรยังไง หรือไอ้ตาที่ เฮียนี่มันขึ้นมากันใหญ่ทำให้มือเต็มนี่ก็ เอาเถอะนะครับ ผมคิดว่าผมก็ยังคิดว่ามันเล่นได้อยู่ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเก่ง แต่ก็ ที่บอกว่าเก่งมากก็อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ แต่เล่นได้ครับ deck นี้ ซึ่งเอาจริงก็มันก็ไม่ใช่สาระอะไรมากมายแล้วละมั้ง ผมว่าใครที่จะขึ้น Master Cross Craft ก็ <laughs> ขึ้นกันไปหมดแล้วล่ะ อันนี้ก็ดูกันสนุกสนุกก็ได้นะครับ กับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย ของ ซองนี้แหละนะครับ ก็ไว้เจอกันในการรีวิวการ์ด นะครับไลฟ์รีวิวการ์ดซองหน้าเนาะไอ Eightfold Abyss Ash Wall อะไรนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นคืนวันจันทร์ นะครับ คืนวันจันทร์ที่ 26 เนาะก็ไว้มารีวิวการ์ดกัน แล้วก็ เดี๋ยวคืนวันอังคารก็มา first stream กันครับผม แล้วเราก็จะเข้าสู่ meta ใหม่ซองใหม่กันแล้วครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ